ใส่คำพวกนี้ใน bio ระวังไม่มีคนกดติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่กำลังปั้นช่องสร้างตัวตน และเน้นผู้ติดตาม แต่เราก็มาสงสัยว่า ทำไมผู้ติดตามเราขึ้นช้าหรือไม่ขึ้น หรือ มันสร้างตัวตนยากเหลือเกิน บางทีอาจจะเป็นเพราะ bio ของคุณ ที่คุณใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ มันไม่ดี มันทำให้ผลักไสไล่ส่ง คนไม่ให้มาติดตามเราหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่ คลิปนี้ มีทางออกให้ครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นยังไง และทางแก้เป็นยังไง ปุ่มด้านนี้มีอะไรกดให้หมดเลยครับ โดยเฉพาะบันทึกรายการโปรด เพราะการที่คุณฟังครั้งเดียวอาจจะไม่เข้าใจครับ ต้องฟังซ้ำๆหลายๆครั้งเพื่อทำความเข้าใจ และเมื่อคุณเข้าใจแล้ว มันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆเลยครับ ข้อแรกนะครับ เราอาจจะใส่คำว่า ลองลองทำดูนะครับ หรือเปล่า หรือพอได้บ้าง หรือมือใหม่หัดเล่น นะครับ เพราะอะไรการทำแบบนี้ถึงไม่ work และไม่ควรที่จะใส่นะครับ เพราะมันทำลายความน่าเชื่อถือทันที คนจะรู้สึกว่าคุณยังไม่มั่นใจ แล้วเขาจะกล้าเชื่อคุณไหม ทางเลือกที่ดีกว่านะครับ เราลองใช้คำว่าเรียนรู้จากประสบการณ์จริง หรือแบ่งปันสิ่งที่ใช้แล้วได้ผล จะดูโปรกว่า ดูดีกว่าครับ อย่างที่สองนะครับ ที่คนมักจะผิดพลาดกันนะครับ คือขายทุกอย่าง หรือรับหมด หรือของเยอะมาก แบบนี้ไม่ควรนะครับ เพราะฟังดูแล้วมันมั่ว ไม่โฟกัส คนไม่รู้ว่าคุณเชี่ยวชาญด้านไหน ทางเลือกที่ดีกว่า คือลองระบุให้ชัดเจนครับ ใส่ไปเลยครับ ไม่ว่าคุณจะขายของนะครับ คุณก็อาจจะบอกว่าของใช้ในบ้านที่แม่บ้านต้องมีอ่ะหรือแฟชั่นสาวอวบ ราคาน่ารัก หรือ อะไรก็ตามครับที่มันชัดเจนนะครับ เพราะถ้ายิ่งชัดเท่ากับคนยิ่งกล้า follow คนยิ่งกล้าซื้อสินค้าบริการจากคุณครับ ข้อสามนะครับที่คนมักจะผิดพลาดในการตั้ง bio คือของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรับประกันของดีนะครับ มันอาจจะฟังดูแล้ว น่าจะมั่นใจขึ้นใช่หรือไม่นะครับ แต่จริงๆแล้วครับ มันดูเหมือนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป และดูพยายาม ขายพยายาม hard sell เกินไป คนจะรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจ หรือสัญชาตญาณของคนเนี่ย จะรู้สึกว่าจะ save ตัวเองกลัวที่จะไปเสียเงินนะครับ เพราะว่าคำพวกนี้มันอาจจะดูมั่นใจดูดีแต่ มันก็เป็นคำแรงที่คนฟังแล้วจะรู้สึกอึดอัดได้นะครับ ทางเลือกที่ดีกว่านะครับ ลองใช้ social proof แทน เช่น ลูกค้ากว่าพันคนไว้วางใจ หรือรีวิวแน่นทุกวัน หรือใส่ประโยคที่บอกผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้ มันจะดูดีกว่า ดู work กว่า ดูไม่ใช่เป็นการขายแบบตรงๆ คนจะรู้สึกสบายใจมากกว่าครับ สุดท้ายเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปเช็ค bio ของตัวเองนะครับ ว่าเราเนี่ยใส่หนึ่งในสาม bio ลักษณะแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใส่ไว้รีบแก้เลยนะครับ และลองพิมพ์ การแก้ bio ของคุณมาใหม่นะครับ ในใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมดูให้ว่า work หรือเปล่าครับ